สวัสดีครับ วันนี้ตื่นเช้ามานั่งทานกาแฟนะครับ เดี๋ยวจะไปทำภารกิจนะเรื่องของการงานนะ มาทานกาแฟตอนเช้ากันครับ อ่าอร่อยครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดวันนี้ก็คืออยากหัวเราะเป็นภาษาต่างดาวเหลือเกินนะ ผมพูดเป็นประจำนะผมเต่านินจานี่แหละขอยืนยัน ใครจะด่าใครจะว่าใครจะบูลลี่ใครจะทัวร์ลง มาลงได้เลยนะฮะ ผมพูดอยู่เสมอว่า เรารักลุงตู่ เราต้องการลุงตู่ และเราเชียร์ลุงตู่ เห็นไหม วันเวลาที่ผ่านไปนะวันเคลื่อนเดือนคล้อย นะครับ วันที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปเนี่ย เราเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วใช่ไหมครับว่า ลุงตู่ ทำเพื่อใคร และรัฐบาลนี้ทำเพื่อใคร นะครับบางคนนะ ตำแหน่งนายก รัฐมนตรีหลายคนก็ทำงานดีนะหลายคนก็เป็นหน้าเดิมๆเก่าๆ ที่ไม่มีผลงานอะไร นะครับ แต่อย่างไรก็ตามผมอยากจะบอกไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนละครับว่า เห็นแล้วหรือยัง ตอนเลือกตั้งโอ้โหพากันเชียร์พรรคนั้นพรรคนี้พรรคโน้น สลัดทิ้งลุงตู่อย่างไม่เยื่อใยไมตรีนะครับ โดยเฉพาะทางภาคเหนือเรานะ ภาคเหนือเนี่ยแทบจะไม่เอาลุงตู่เลย นะ ไอ้ตรงนี้ก็ไม่ค่อยอยากตำหนิเท่าไหร่เนื่องจากว่าทางพรรคเองเนี่ยเดินไม่ ถูกเดินไม่สุดแต่ในหัวใจของประชาชนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาติพันธุ์ก็ตามเนี่ย หัวใจยังมีลุงตู่ยังรักลุงตู่ และต้องการลุงตู่ณวันนี้เนี่ยเสียงเรียกหา ร้องระงมไปทั่วทุกหัวระแหง ไม่ว่าจะเป็นในเมืองนอกเมืองบนเขาบนดอยชายขอบนะฮะ ร้องหาลุงตู่ ผมเต่านินจาบอกไว้ไม่ผิดหรอกครับ นะฮะ เราดูคนดูที่ผลงาน ดูคนดูที่ความจริงจังแล้วก็จริงใจ ดูคนดูที่ความรักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ผมกล้าพูดเลยว่าไม่มีใครเสมอเหมือนลุงตู่ ที่รักในสถาบัน รักประเทศชาติและรักประชาชน ช่วงปลายๆรัฐบาลของท่านนี้เองแหละนะท่านถึงได้รับ เรื่องรับราวรับข้อมูลจากผมเต่านินจามากขึ้น แต่เดิมๆนั้นก็ถูกกีดกันนะ จากใครไม่ทราบ ดังนั้นท่านจึงพยายามหันหน้ามาเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องชาติพันธุ์ และวันนี้เราเห็นกันแล้วใช่ไหมครับ ประชาชนที่รัก <laughs> จะบอกว่ารักดีไหม ผมว่าประชาชนคนไทยโง่นะฮะโง่ครับเชื่อกระแสโซเชียล หวังจะได้เงินเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ นะครับไม่นึกถึงอนาคตของลูกหลานในวันข้างหน้า ไม่นึกถึงอนาคตของประเทศชาติไม่นึกถึง ความเป็นอยู่ของ คนไทยทั้งประเทศ นึกอย่างเดียวกูอยากได้นะ ขนาดเขาด่าหัวงอกหัวดำเรื่องของไอ้ เงินเงินอะไรนะเงินบำนาญ แม่งก็ยังแห่ไป เลือกเขา แห่ไปปกป้อง แก่เสียเปล่าแก่กะโหลกกะลาแก่ฟักแก่แฟงแก่แตงแก่เต้าแก่แดดแก่ลมแก่ไปวันๆหนึ่งแก่ยังไร้ สมองไร้ความคิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าราชการบำนาญบางกลุ่มบางคนเนี่ย นะผมไม่อยากจะด่าแรงนะ แล้วก็คนไทยโง่โง่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ แล้วเป็นยังไงฮะใกล้จะชิบหายแล้วสิ นายกคนใหม่ของท่านเป็นไง นะแล้วก็นายกทิพย์ของท่านเป็นไงฮะ นายกก็ไม่ได้เป็นนะ พรรคของตัวเองก็โอ้โหซ่องสุมแต่โจร มีปัญหาแม่งทุกวัน แล้วเป็นไง ถ้ามองถึงย้อนกลับไป ดูลุงตู่ นะครับ ด่าลุงตู่ทุกวันนะครับ แต่ถามว่าประเทศชาติเดินไปข้างหน้า ปัญหาโควิดระบาดลุงตู่แก้ลุงตู่ช่วย นะครับในภาวะที่เกิดวิกฤต นะไม่ว่าจะเกิดวิกฤตณที่ใดก็ตามลุงตู่แก้ไขปัญหาได้หมด ต่างประเทศเชื่อถือนะแต่คนไทยบางส่วน ไม่เชื่อถือ และคนไทยอีกหลายส่วนไม่ต้องการลุงตู่ไม่เลือกลุงตู่ แล้ววันนี้เป็นยังไงเห็นแล้วหรือยัง ถ้าคุณคิดผิด นะบ้านเมืองชิบหาย และตอนนี้กำลังจะเป็นอย่างนั้นแต่อย่างไรก็ตามนะ เสียงเรียกร้องหาลุงตู่ ยังดังระงมไปทั่ว และต้องการที่จะให้ลุงตู่กลับมา ผมคนหนึ่งเต่านินจา นะครับเชียร์ลุงตู่มาโดยตลอด แล้วก็ถูกด่ามาโดยตลอด แต่กูไม่สนนะเพราะเราต้องการคนดีที่จะเข้ามาทำเพื่อ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนตลอดจนคนทุกชาติพันธุ์ที่จริงจังและจริงใจอย่างลุงตู่เท่านั้นครับ